สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโมเมนต์นี้เด้อมา เป็นวันฮาโลวีนนะครับ วันนี้ฮาโลวีนเขาจะมีประเพณีที่ว่า มีบักอื้อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อฮาโลวีนเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยที่มา เขาเจ้าสิมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ วันฮาโลวีนบักอื้อใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นนะพูดนะบักอื้อกะ โลละสี่สิบเก้าคนพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย สี่สิบเก้าคนก็คูณไปนะครับ ก็คือคูณสามไปก็คือร้อยสาวหรือร้อยห้าสิบประมาณนี้เด้อประมาณนี้ เดาๆไปเข้าเลยพี่น้อง นี่วันฮาโลวีนเด้อพี่น้องแต่ละโอ้ยเป็น เป็นแบบว่า ครบรอบเขาเนาะครับเนาะเป็นแบบว่า เนี่ยแหละตามห้างตามหยังเขาก็สิขายบักกล้วยบักหยังตามปกติบักส้มเขียวหวานบักหยังไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับฮาลาบวกฮาโลวีนก็สิมีของขาย ปกติเนาะพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ครับวันนี้จะมาหาซื้อบักแตงสู่เมียตำกินมื้อนี้ ตำบักแตงเมียบ่อยากตำบักแตงก็จัดไปครับสองลูกยี่สิบห้าโครนเนาะเอาเลือกเบิ่งดู อันนี้เราจะไปเอาเนาะมันสิเน่าเนาะอันนี้โอ้บักแตงเมืองสวีเดนใส่ถุงเด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อนามัยเด้อครับพี่น้อง อนามัยไม่ต้องห่วงครับบักแตงสวีเดนอนามัยครับใส่ถุงทุกลูกว่าซั่น <laughs> แต่ดูเอาบักเขือเทศก็สินี่ครับเอ้าสามสิบเก้าโคนเนาะนับหน่วยได้พุ่นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันสามสิบเก้าคูณทำเป็นสี่สิบเนาะสี่สิบคูณสามก็ไปร้อยเศร้าแล้วโอ้ยกล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยจักแพงบ่แพงนะเอาเบิ่งเอา พู้นน่ะเบิ่งไปสิซอกหาหยังเนาะบ่ได้มีเงินจ่ายเขาบ่ล่ะ เบาบนเลย นี่แพรร่อนเด้อนี่อันเป็นผลไม้บ้านเขาเด้อพี่น้อง ผลไม้บ้านเขานะครับ แต่บ้านเราผมบ่เคยกินเนาะ รสชาติก็สิคล้ายบักซีดาเนาะอันนี้ผมซิมเบิ่งแล้วนะครับผม นี่ล่ะเป็นบักซีดาเป็นอันนี้เป็นผลไม้ที่ว่าเขาไปเก็บมาบลูเบอร์รี่นี่ล่ะนี่บลูเบอร์รี่แต่นี่บ่บลูเบอร์รี่ในป่าดอกพี่น้องบลูเบอร์รี่ในป่ามันสิน้อยๆกว่านี้อันน้อยใหญ่อันนี้เป็นฮาร่อน ฮาร่อนเก็บในป่าอันนี้สิสูสีอยู่ครับอันนี้ก็ คิดว่าแม่นอยู่ดอกอยู่ในป่าดอกแต่มันเมื่อกี้บ่แม่นดอกคันว่าอยู่ในป่าหน่วยใหญ่กว่านี้โอ้ยคนไทยรวยแล้วพี่น้องเอ้ย มันน้อยน้อยกว่านี้ส่ำครึ่งหนึ่งพู้นล่ะครับ นี่ล่ะอันนี้บักกะทกโลกเด้อพี่น้องนี่บาดออกมาคือบ้านเฮานี่ล่ะครับ จักส้มจักหวานจักเค็มจักนัวมั่วกันอยู่หั่นล่ะครับบักกะทกโลกเนาะคันที่ผมเอิ้นแต่ผมภาษาบ้านเขาผมเอิ้นบ่รู้ครับว่าเป็นอิหยังเนาะ ครับผมที่เป็นโอ้นี่ที่เป็นลูกไหนอิหยังเนาะอิหยังเนาะนี่อัน เขาเอิ้นแพรร่อนเด้อเมืองนี่ แต่ว่าเราเอิ้นหยังบ่รู้ครับผม แต่นี่มาหยังเนาะนี่โอ้นี่บ่รู้จักครับบ่รู้จักบ่อยากเว้าเนาะสิว่าเดาซุ่มเดาหยังไปเนาะพี่น้อง เว้าบนนี้คือไม่รู้คือไม่รู้เนาะบ่ขี้ตั๋วกันเนาะพี่น้องอันใดรู้ก็สิบอกอันนี้บักนาวรู้จักอยู่ครับ กินมาแต่น้อยเนาะ ส้มปิดลิด สองหน่วย สิบสองโคนหนึ่งลูกหกโคนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งหน่วยหกโคนหกโคนก็คูณ สามก็ไปสามหกสิบแปดโอ้ยสิบแปดบาทสิบแปดโคนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บักโม่ก็มีแคนตาลูปก็มีโอ้มีเบิดล่ะครับบ่ได้มีเงินซื้อเขากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วขอบคุณหลายๆครับการสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับและสวัสดีครับโอ้ยยังเบิดแล้วตอนนี้ ยังไทยเอาพีแล้วโอ้ไม่สิแล้วล่ะบ่าวอุบลเอ้ยเจ้าก็ได้ สวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องแล้ว